หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับขอบคุณครับ
เจ้าถิ่นมาแล้วไปแล้วเด้อ
โอ้ย <laughs> โอ้คันว่าของฟรีนี่เร็วขนาดเนาะโอ้บัตรของฟรีแนวจังนึงอะนะคือบ่มากว่า
แม่หยังของฟรีแนวหนึ่ง
ฝ่าพา
โว้ย ห่วย
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยโสธร
ว้าย
ไม่ยัง
นอนเขาก็ตื่นที่พอ
ไม่ยัง
ยาโสธรจังได้
โอ้ยข่อยบอกว่าท่านสุด
เสียเบาต่อ
พี่น้องทางยโสธรมาเอาลูกกับเมียอยู่ทางเครื่องใน โอ้
โอ้เราบอกว่าท่านสุดขอโทษขออภัย
ย เป็นได้เป็นได้พี่น้อง
เป็นหยัง
เงินดิจิตอลได้ใส่ไป
เอาได้ยินว่ากฤษฎีกาตีตกนี่แหละ
โอ้ย ตาสันติ
คือสิบ่ได้ดอกเบิ่งส่ง
โอ้ย อ่าเงินดิจิตอลบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกคลิปเดียวดิ คลิปเดียวได้ไป บ้านข่อยผัวกับเมียผิดกันย้อนเมียเห็นแต่คลิปเดียวบ่หนึ่งเขาให้ผัว ป๋ากันแต่เพิ่นแต่เพื่อยังว่าเออโอ้ยมันซ่อนหลายยังว่า
เฮ็ดต่อบ่ล่ะวันนี้
เออแล้วล้นแล้วอ่าสวัสดีครับสวัสดีอ่าสวัสดีเมียน้อยบอสโจ
ไม่ มันอยู่ไส
เอาขอเสียงเมียน้อยบอสโจหน่อยเร็ว สังเกตได้ง่ายๆอยากเห็นเมียน้อยบอสโจยังมาแรงจะไปยืนเฝ้าศาสตร์ไว้
สังเกตแบบไหนครับ เออ
เออผมจะเขียนป้ายไว้ดิ
เขียนไปเลย
ย่านเขาย้ายศาสตร์ซะแล้ว
เออ
เมียน้อยบอสโจ
ห้ามย้าย
โอ้ ห้ามย้ายคนละ
ถ้าย้ายถูก
สมปีบาพันเอาแต่สิว่าไปคอยบอกกล้าว่าเออในฐานะคนหน้าตาดี
แต่ว่าทั้งนี่นี่ยุคมุมท่านนี่มาผู้งามผู้งาม
อุ้มนั่นนี่ เออเออ
เออห้ามย้าย
ห้ามย้าย
มาหาพ่อโจ
มาหาพ่อโจอันนี้ยังใครอยู่
เออ ยังใครอยู่
เออ
เออ
ห้ามย้ายเมียหลวงพ่อโจนี่โอ้
เราเราผู้ยอดเอาไว้
ผู้อยู่ทางหลังข่อยจะไว้ซ้าย เมื่อนี้มาหาพี่หาน้อง
เอากลับมาหาพี่หาน้องทั้งพี่บรรทัดน้อย
ผมมันเป็นคนธรรมดาเด้
เอาจะเป็นอย่างครับ
โอ้ยหัวหน้าค่ายเพลงครับ
ฮะ
หัวหน้าค่ายเพลง
เจ้านี่นะ
ครับ
ห่วยเป็นตาเหืองพอ้
โอ ยเจ้าของค่ายเพลงเทศถีซีดีเถื่อน เดี๋ยวนี้ค่ายละไล่แล้ว
ใครละไล่แล้ว
เสี่ยวลูกน้องมาฝากไว้น้ำบอสโจ
โอ้ได้ยินใครว่าสาวน้อยลำเพื่อนอินดีนี่เพิ่นดัง
แมน
ก็เลยสิมาฝากไว้
ศิลปินท่านไหนเขามาปุ๊บยืน
โอ้ยยืนยืนหนึ่งแม่นเขายืนมาไม่ได้เลยเจ้าของเพลงเพิ่นเองบ่สิเป็นบอสโจเพชรสลัดจังสิกะยืนหนึ่งสิกะติดหนึ่งมาแรง
ติดหนึ่งมาแรง แมน แมน แมนมณีวัฒน์
ยิ่ง แม่นบริวันขนาดเขาว่าติดหนึ่ง
ติดหนึ่ง ครับอุ้งอิงติดหนึ่ง
ติดหนึ่ง
เอ่อวัดศิวดลติดหนึ่ง
ติดหนึ่งเจ้าเลยครับ
ผม ติดหนี่ครับ
โอ
แล้วมาจะเอาศิลปินมาฝาก
้ โอ้อยากมาฝาก
อย่างมาฝากน้ำ
หน้าตาเป็นยังไงครับ
เด็กหนุ่มหน้าตาดี
โอ้
นิสัยดีเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบน้ำไม่อาบหัวไม่สาเสื้อผ้าไม่ซัก
นิสัย ถ้าข่อยฟังกันนี่คือเป็นตาอำแต่
ยังมีอีกฟันโป ยังมีอีกฟันโปแปลงอีกเด้
ฟันบ่แปลงอีก
ครับ
ห่วย
อยากเบิ่งป่ะ
หน้าตารูปรอ
หน้าตารูปหล่อ
สูงขาว
สูงขาวเย้าอาลาด
โอ้อยากเห็นอยากเห็น
ศิลปินของผมคนนี้นิสัยดีมากอยู่กับผมมานาน
อยู่นานแค่ไหนครับ
โอ้นานมากเลยครับ
โอ้โห
เอออยากดูไหม
อยากดูครับ
อยากดูอ่ะน้อง ฮัลโหล เย้ มาวู้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินร็อกร็อกร็อกผมด้วย ศิลปินหน้าตาดีนิสัยดี ท่านอย่าวางเวงนะครับ มันเป็นรูปธรรมนามธรรม โอ้โห แล้วมึงจะกั้งไปทำหาอะไรนะโอ้ เอาของหัวมันไปเนี่ย
โอ้ยกับมึงกับเบื้องหน้าเบื้องหลังกันแน่นะ
โอ้ย นี่ศิลปินผมครับ
อ่าศิลปินคุณแหละครับ
ครับผม
เอ่อ
เป็นเป็นไงครับมีแววไหมเด็กสร้างเลยครับ
เด็กสร้างคุณใช่ไหมครับ สร้างมากี่ปีแล้วครับ
โอ้สร้างหนี้สร้างสินสร้างปัญหาต่างๆนานาครับ
โอ้ซอยกันขยับขยายเรื่อยไปหนาบ่ถอย
ครับ ไปนาพ่อถอย
นักร้องท่านชื่ออะไรครับ
เอ่อแอดดี้
ฮะ
แอดดี้ผีกองกอย
อัดมาจากอัลบั้มจากชุดแล้วครับ
หลายชุดครับ
ดังไป
โอ้ย บ่ดังครับ
คือบ่เปลี่ยนสื่อไหม
เปลี่ยนมาจากไหนครับ
สื่อนี่มันบ่เป็นมงคลแล้ว
เอาต้องเปลี่ยนชื่อไหนครับ
เห็นไหมทุกวันนี้เขาดังเขาต้องเป็นชื่อสัตว์ครับ
ฮะ
ต้องเป็นชื่อสัตว์
สัตว์แบบไหนเลยเนี่ย
เอาเจ้าได้ยินบ่กุ้ง
โอ
แค่น้ำตา
้บอกมึงกุ้งสุดที่ราชเออแมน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 ศิลปินที่มีชื่อเป็นสัตว์เนี่ยมันจะดัง
ฮะ ใช่
เออ
ยก
ไหมพี่
เออเท่มากยกตัวอย่างเช่นกระต่าย
น้อยคอยมา
โอ้ยบอกมึงไงเฮ้ยคนละกระต่าย
เอาบอก
เอออดสบายเนี่ย
ฟังหน้าฟังหลังแน่
ฟังดีๆศิลปินที่มีชื่อเป็นสัตว์นะ
ครับ
เออ
อย่างเช่น
ฮะ
กระแต
ของมาลาบแซ่บแซ่บได้
ตั๊กแตน
ทอด
มึงเบิ่งโซเชียลบ่เดี๋ยวนี้
มึงบอกเธอบอลในโซเชียลนี่ละกูหายลมละลายกับย้อนมึงนี่ละ
ข่อยว่าหยอกคือ
เด้
ตั๊กแตนชนดา
โอ
เออ้
กุ้งสุธิลา
ฉลาดขึ้น
เออ
อ่าอันนี้เบิ่งแต่เถื่อบอลโซเชียล
เคยเบิ่งอยู่ครับ
เบิ่งตอนใด
มันเป็น
ล่าสุด
มันเป็นอ่าซีดีชนิดหนึ่งกับวิดีโอ
เออเออ อืม
เอาเปิดออกไปปั๊บหนังตู้สีกันครับ
ในจิตในใจมันคือสิบ่มีเนาะ
ล่าสุดเนี่ย
เออ
เห็นบ่
อะไร
หน้า
นะหน้า
หน้าหน้าหยัง
หน้านะอย่าง
หน้าหน้ามึงนะ
โอ้ยบอกมึงเลยเออ
ชื่อที่จะไหนอดีตทานบ่
ยังไม่ผ่านต้องตั้งให้
คือว่าแค่ไหน
สื่อสัตว์บกกระดังสัตว์น้ำกระดังบัดนี้เขาจะเอาร่วมกัน
เพื่อให้คือไผ
หารสองไปเลย
ชื่ออย่างไร
ไม่ต้องเหมือนใคร
ชื่ออะไร
เฮีย
ชื่ออย่างเกาะ
เฮีย
น้องเนียนบุล่ะ
เมียน
คือว่าไงสั่น
มันทั้งสัตว์บกทั้งสัตว์น้ำมารวมอยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็มันก็เกี่ยวโยงกับเงินเงินทองทอง
บ่
เออ
เปลี่ยนตัวได้บ่ เอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวเปิดตัวให้ <laughs> เอาดีๆ บอกบริการมึงถอยกันกูขอเบิ่งม่านมันมันจะคือบ่ แฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับผมในช่วงเวลาต่อจากนี้คอนเสิร์ตของเราพร้อมแล้วขอนำพาผู้เกียรติทุกท่านมาพบและสัมผัสกับศิลปินเด็กหนุ่มขอเสียงปรบมือต้อนรับไอ้เฮีย
กราบขอบพระคุณแฟนเพลงที่เคารพนะครับ ที่ตั้งอกตั้งใจมาตั้งตารอดูเฮียนะฮะ
โอ้ยพี่น้องกรีดกราดขนาดเลย
เฮียขอสัญญาว่า เฮียจะเฮียตลอดไปครับ พูดเล่นนะฮะคืนนี้เฮียจะไม่ขออะไรมากขอให้แฟนเพลงทุกท่านตะโกนชื่อเฮียพร้อมกันดังๆได้ไหมครับ
ไม่ต้องเกรงใจนะครับตะโกนชื่อเขาเขาจะดีใจมาก
หนึ่ง สองสามไอ
เฮีย
ไอ
เฮีย
แหมชัดเจน ไอ ขอบคุณครับ
พี่น้องจื้อได้ว่าอีดีอ่ะ
พี่น้องชื่อได้ไหมชื่อนี้จะติดหูคนเร็วมาก
เออ
บอก
อ่า
แมน
แต่ตัวแบบนักร้อง
แต่งตัวแบบนักร้อง
เฮฟวี่เฮฟวี่ด้วย
เอฟวีเอฟวี
โอ
ความสามารถหลากหลาย
้
ครับ
หลากหลายแบบไหนครับ
เออ หลากหลาย ขอดูแบบ พงศิษฐ์
โอเคอ่ะ
โอ้
เขาหลากหลายได้ทุกรูปแบบ ได้ทุกแนวของชีวิตเพลงเพื่อชีวิต อะไรวะ มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ โอ้ มึงจะเช็คอะไรกันมากมายขนาดนั้น
เสียวมาอังไม่ยังหนักหนาแต่เดี๋ยวนี้
เอาแบบลูกทุ่งได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ลูกทุ่ง
โอ้สถนัดลูกทุ่งเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ
ลูก
ลูกทุ่ง
เจ้าเคยได้ยินบ่นักร้องเจ้าฮะ
ได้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  มา
อยากจะฟังแบบลูกทุ่ง
ลูกทุ่งมา ต้องเปลี่ยนชุดไหม
ฮะ
อ่ะ เอาขอดูลูกทุ่งหน่อยเร็ว
เพลงอะไรครับ
โอ้โห
ฮะ
นั่นอะไร
โอมคาถาอะไรนะ
โอ
คาถามหานิ้ยมอาจารย์
คาถามหานิยม
โอ้
ดนตรีไม่ต้องห่วงดนตรีสุดยอดอยู่แล้ว
ฮะ โอ้ยดนตรีคอยเล่นได้ครับอาจารย์มาคาถามหานิยม
อ่ะ
เออ
เฮ้ยขึ้นเสียงสูงนะ
ใช่
โอมมันต้องสูงนะ ได้นะ อ่า อ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้เฮียขอบคุณมากนะฮะ จะเป่าคาถามหาละรวย ฉันสงสัยอะไร
กูว่ามึงมาทางนี้ไม่ถูกหรอก เอางี้ อยากฟังแบบสตริง ได้ไหม ไม่ ขอแอดคาราบาว หรือจะเอาเอาแอดคาราบาวเลย มา
เอาแบบมันๆแบบมัน
ขอบัวลอยคาราบาว นี่เพลงนี้ผมเชื่อได้เลยว่า ความสามารถเขาหลากหลาย ความมันความบันเทิงส่งมา เย้
บักยุด มาสีแม่มึง ผู้ใดเอ็ดผู้ใดพาเอ็ด เสียกูผู้ใดรับผิดชอบ ฮะ มึงวะ ฮะ มึงวะ มึงวะฮะ
ๆเว้ยแล้วอุปกรณ์มึงเนี่ยปะเนี่ย ไปสิเป็นผู้เก็บผู้เงียนปะเนี่ยเอา
บักเงาะ
เงาะ หน้าที่มึงเราบ่ที่นี่ ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับส่งมอบความสุขกันต่อบนเวที มอบหน้าที่ให้กับ